<laughs> น้องๆครับ ในโลกแห่งใต้ท้องทะเลนั้นมีสัตว์น้ำมากมายหลายพันแตกต่างกันไป และมีสัตว์บางชนิดที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักมาก่อน ถ้าน้องๆอยากรู้จักอยากศึกษาเรื่องราวของสัตว์ในท้องทะเล น้องๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์ทะเลได้ เช่น สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีได้ครับ เฟรดดี้ถามว่าปลาหมึกยักษ์กินอะไร น้องๆทราบไหมเอ่ย ใครรู้แล้วก็อุบไปก่อนนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ ก็ตามพี่ร็อกกี้มาเลยนะครับ เมื่อปลาหมึกยักษ์หิว มันจะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถจับและฉีกออกได้ ปลาหมึกยักษ์มีหนวดหรือมือทั้งหมด8มือ มันยาวและก็ยืดหยุ่นได้ และเต็มไปด้วยปุ่มอยู่ด้านล่าง ปุ่มทั้งหมดของปลาหมึกยักษ์ที่มีนั้นช่วยให้มันจับทุกสิ่งได้อย่างแน่นหนา เมื่อปลาหมึกยักษ์กัดจะเป็นพิษ มันมีขากรรไกรสองข้างคล้ายๆจะงอยปากของนกแก้ว ปลาหมึกยักษ์ฝังเข็มพิษหรือกัดเพื่อให้ศัตรูได้รับพิษ เข็มพิษทำให้ปูช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เพราะปลาหมึกยักษ์ชอบกินปู เมื่อปลาหมึกนอนนิ่งๆ หนวดของมันจะกระจายออกไปบนพื้น เมื่อเหยื่อเข้ามาใกล้ มันก็จะจับเหยื่อ ถ้าเหยื่อตัวใหญ่เกินไป ปลาหมึกยักษ์ก็จะพ่นหมึกสีดำโดยให้กระจายไปเพื่อปิดบังตัวเอง แล้วมันก็หลบหนีไป ปลาหมึกยักษ์สามารถเปลี่ยนสีไปตามสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้ มันเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเทา เหลือง สีน้ำตาล หรือสีน้ำเงินเขียว ปลาหมึกยักษ์ถูกล่าออกมาเป็นอาหารในสมัยกรีก โรมัน แต่ปัจจุบันชาวกรีก อิตาเลียน และชาวจีนคิดว่าเป็นอาหารจานพิเศษที่มีรสชาติดีเยี่ยม
ปลาบินล่ะคะ มันบินได้ยังไงคะ
ปลาลอยขึ้นไปในอากาศ โดยที่ว่ายน้ำอย่างรวดเร็ว ซึ่งบางส่วนของร่างกายของมันกระทบกับผิวน้ำ มันสามารถเดินทางไปได้ระยะหนึ่ง มันเพิ่มความเร็วโดยการเคลื่อนไหวหางของมัน หลังจากนั้นมันก็กางครีบให้ตึง และด้วยความเร็วในการเคลื่อนไหวทำให้ตัวมันลอยขึ้นสู่อากาศ ขณะที่มันบินอยู่นั้น ครีบที่อยู่ด้านหน้าจะขยายขึ้น และกางทำมุมกับร่างกายของมัน ปลาบินจะบินในระยะทางหลายร้อยหลา ก่อนที่จะลงสู่น้ำ บางครั้งกระทบกับยอดของคลื่น มันเคลื่อนไหวหางเพื่อเพิ่มแรงในการบิน ปลาบินยังสามารถบินขึ้นไปได้สูงถึงระดับของดาดฟ้าของเรือขนาดใหญ่นั่นเลยทีเดียวนะครับ
แมงกะพรุนคืออะไรคะ
แมงกะพรุนเป็นสัตว์ไม่มีกระดูก อยู่ในตระกูลของโคอิเลนเทอราตา รูปร่างของมันดูคล้ายกับชามคว่ำ มันมีเยื่อบางสองชั้น ซึ่งมีลักษณะของเนื้อคล้ายเยลลี่ อยู่ระหว่างเยื่อนั้น ร่างกายของมันประกอบด้วยน้ำถึง 8% แมงกะพรุนไม่มีสมอง ไม่มีเส้นเลือด มีหน่วยไว้รับความรู้สึก ซึ่งห้อยลงมาคล้ายๆกับงู อยู่บริเวณด้านข้างของตัวมัน คล้ายกับร่ม บริเวณรอบๆขอบของมันมีตาเล็กๆอยู่จำนวนมาก และมีปากอยู่บริเวณส่วนกลางของร่างกาย ส่วนที่เหลือคือส่วนของท้อง แมงกะพรุนที่โตเต็มที่ทางด้านบนจะมีระบบสืบพันธุ์ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับมีใบสี่ใบคลุมอยู่ในตัวผู้ กระบวนการนี้เป็นการสร้างสเปิร์ม ในตัวเมียเป็นการสร้างไข่ แมงกะพรุนเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก และสามารถดำรงชีวิตมาได้กว่า 600 ล้านปี